สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน FC ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 ครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เที่ยง 15 เป็นต้นไปณเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับออฟซี่ชี้มวยเด็ดนะครับ เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักนะครับ ก่อนอื่นครับเราไปอัปเดตคู่มวยทั้ง 4 คู่ในรายการให้แฟนมวยได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นกันก่อน ก่อนที่เราจะไปลงลึกรายละเอียด น้ำหนักเนื้อตัวนักมวยแล้วก็เรทราคาล่าสุดนะครับ คู่แรกประจำรายการครับแสนเชิงสิทธิ์อปาโมดพบกับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ครับเวทพิกัด 112 ปอนด์ครับ คู่ที่ 2 ครับเป็นเจ้าพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทย พบกับเทวริต TPK ยิมครับเวทพิกัด 117 ปอนด์ครับ ส่วนคู่ที่ 3 คู่เอกก็รักชุมพรท่าแซยาสัตว์พบกับเพชรแสนคมสอสมหมายนะครับเวทพิกัด 119 ต่อ 120 ปอนด์นะครับ ฝ่ายแดงต่อน้ำหนักให้ 1 ปอนด์นะครับ คู่ที่ 4 ครับปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย พบกับเจ้าวายุชอเกตวีนาครับเวทพิกัด 113 ปอนด์นะครับ ฝากการกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube กันไปด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันไปด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักกันเลยครับ ศึกจ้าวมวยไทยประจำวันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 เริ่มถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เที่ยง 15 เป็นต้นไปณเวทีมวยสยามอ้อมน้อย คู่แรกประจำรายการครับแสนเชิงสิทธิ์อปราโมทครับพบกับเจ้าอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์ครับ 112 ปอนด์ครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าแสนเชิงสิทธิ์อปราโมทศักดิ์ชัยโชติหรือว่าสอบ้านสวนครับมวยจากกรุงเทพมหานครซ้อมอยู่ที่ศักดิ์ชัยโชติครับมวยวัย 18 ปีครับ 170 เซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยประเภทมวยเข่าเดินขวางเดินค้ำเดินเสียบเดินแทงครับ3ไฟหลังสุดก็มีชนะยก 2 เบิร์ดเดย์สอนรุมนที่ราชดำเนิน ชนะไม้สอบุญสวัสดิ์ที่กองทัพอากาศ เสมอเพชรธนงสิทธิ์ออสพิบูลครับที่อ้อมน้อยครับเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่ชกอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซด์เพชรอนันต์ทอพาน 47 ตัวเดียวเดียวกันนะครับมวยจากยะลาซ้อมอยู่ที่พัทลุงที่ลานาวอเตอร์ไซด์ครับ วัย 18 ปี 170 เซนติเมตรเข่าเหมือนกัน ประเภทเข่าเดินเสียบเดินค้ำเดินแทงก็ทรงคล้ายๆกันเลยครับไม่ห่างเลยคู่นี้คู่ขี้มากๆแพ้สิงห์ดำช.5 พยัคฆ์ที่อ้อมน้อยแพ้นอกยก 3 กล้าศึกสอสมาคมที่กองทัพอากาศ แล้วก็มาชนะยก 4 ไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนที่อ้อมน้อยครับ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับน้ำหนักเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยมาเท่าพิกัดทั้งคู่นะครับมาน้ำหนักดีทั้งคู่เลย พื้นเพก็เป็นมวยเข่าทั้งคู่เลทเปิดแสนเชิงเป็นต่อในราคา 19 คู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งล่าสุดเดือนมกราคมที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองวันนั้นต่อยช่วงที่2เป็นทางด้านอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์เคยชนะคะแนนมาแต่ว่าเลทเปิด อยู่ที่แสนเชิงมวยตัวแพ้เป็นต่อในราคา 19 ไม่ต้องงงครับคู่นี้วันนั้นในพลิกแพ้กันมาก็ว่าได้ อนันตชัยวันนั้นเบียดท้ายๆครับเบียดท้ายๆคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาต่อยกัน109ปอนด์ตั้งแต่เวท109วันนี้ก็เป็นเวทปล่อยๆสบายๆเพราะว่าต่อยกลางวันปกติก็ต่อย110 111ทั้งคู่ คู่นี้ ถ้าพูดถึง ความเป็นมวยฝีมือทรงมวยทางมวยไม่ห่างหรอกเพราะว่าพื้นเพเนี่ยเป็นมวยเข่าชนเข่าทั้งคู่ ช่วงนี้แสนเชิงก็ฟอร์มถือว่าดีขึ้นนะ3ไฟต์เนี่ยยังไม่แพ้เลยส่วนอนันตชัยเนี่ย3ไฟต์เนี่ยแพ้2ชนะ1แพ้ก็แพ้มวยเข่าผมก็ยังงงเหมือนกันมวยเข่าแต่ว่าแพ้มวยเข่าอ่ะ แพ้เจ้าสิงห์ดำแพ้กล้าศึกอย่างเงี้ย ล่าสุดชนะยก4ไฟพยัคฆ์ต่อแย้มสวนที่อ้อมน้อยวันนั้นก็ ร่างกายไฟพยัคฆ์วันนั้นก็โดนไม่ค่อยได้ คู่นี้ถึงแม้แสนเชิงจะเคยแพ้มาแต่ว่าต้นๆก็ไปก่อนวงในนี่มีลูกขวางด้วยไม่ยุบไม่แผ่วอย่างเดียววันนี้ผมมองว่าแก้มือล้างตาได้นะเจ้าแสนเชิง วันนี้ก็ น่าเสือบรรยากาศสภาพแวดล้อมเนี่ยเป็นรองเจ้าอนันตชัยนะอนันตชัยสายใต้ชุดทีมงานของ น่าจะเป็นชุดของพี่เอกปัตตานีคอยค้ำคอยดันให้แต่ว่าถ้าพูดถึงความเป็นมวยตีนนอกที่ต่อยกันมาเนี่ยเป็นรองเจ้าแสนเชิงอยู่ส่วนวงในวันนี้ก็อยู่ที่แสนเชิงอ่ะขวางอยู่หรือเปล่าป้ายอยู่หรือเปล่าถ้าวันนี้ขวางอยู่ป้ายอยู่ก็ม้วนเดียวอ่ะวันนี้ผมชอบที่แสนเชิงครับเข้าก่อนเห็นตัวก่อนครับเลทเปิด19ดูหน้าต่อ คู่ที่2ครับประจันขาวเอนนี่มวยไทยพบกับเทวริต TKP ยิมครับคู่นี้117ปอนด์ก็เป็นมวยแก้มือล้างตากันอีกเช่นกัน ฝ่ายแดงก็คือเจ้าประจันขาวเอนนี่มวยไทยเพชรดอลล่าสอบริสุทธิ์ตัวเดียวกันนะครับมวยจากอุบลราชธานีซ้อมอยู่ที่เอนนี่มวยไทยมวยวัย16ปีครับ165เซนติเมตร พื้นเพเป็นมวยเข่าประเภทล็อกคอเหนียวหนึบเลย วงในเนี่ยจับได้ล็อกอยู่ยากกับครีมล็อกเลยตัวเนี้ยประเภทเสียบยัดไส้แข็งแกร่งแข็งแรง ชนะน็อกยก4อัครเดชต่อแก้วเจริญชัยที่อ้อมน้อยครับ ชนะเพชรเอกสิทธิ์บิ๊กแจ๊สคนรักปทุมครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับชนะเพชรอัศวินทอพาน47ที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับ11พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกเทวฤทธิ์ TKP ยิมครับมวยจากสงขลาซ้อมอยู่ที่นกยินลาดกระบังครับ มวยวัย17ปีครับ165พื้นเพก็เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่องมีลูกเตะก้านคอต้นๆในลุ้นได้เลยต่อยที่อ้อมน้อยช่อง3ในแฟนมวยก็น่าจะจำกันได้ถือว่าให้เป็นจอมเตะก้านคอเลยก็ว่าได้ ชนะพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยคู่ชกในวันนี้แหละครับที่อ้อมน้อย แพ้น็อกยก2เนรมิตทุ่งสงมวยไทยที่อ้อมน้อยครับ ชนะคะแนนเพชรเจ้าเปลวสีเงินยอนามันที่กองทัพอากาศ 9 กันยายนที่ผ่านมา คู่นี้เจอกันมา1ครั้งที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยวันนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเทวฤทธิ์มาแทนหรือเปล่าคือมี1คนมาแทนแน่นอนอะ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นเจ้าเทวฤทธิ์แหละเพราะว่าวันนั้นผมจำได้เพราะว่าผมอยู่ที่ประจันขาว มวยคู่นี้เนี่ย หมด5ยกเนี่ยผมก็ยังมองว่ามวยเนี่ยแพ้พระจันทร์ขาวอยู่เลยนะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยกรรมการชูให้ทางด้านเจ้าเทวฤทธิ์น่าจะสวนราคาไม่น่าจะเกิน 5-1 อ่ะ พระจันทร์ขาวเป็นต่อวันนั้นบรรยากาศไหลลองเพราะว่าเทวฤทธิ์เนี่ยได้เหลี่ยมได้ทรงได้ลูกล้มอ่ะเอาง่ายๆได้แค่ลูกล้ม หนีเยอะถอยเยอะด้วยวงในเนี่ยพระจันทร์ขาวนี่ตีตัวเดียวเลยก็ว่าได้วันนั้นเนี่ยมวยเนี่ยถ้าพระจันทร์ขาวได้เดินสุดยังไงก็ขาดแต่ว่าช่วงปลายๆเนี่ยไป ยึกยึกยักยักนิดหนึ่งครับก็เลยเสียเหลี่ยมเพราะว่าเทวฤทธิ์เนี่ยฝีมือดีมีลูกเหลี่ยมหักเหลี่ยมเทคือเสียลูกล้มอย่างเดียวอะมวยอะผมก็มองว่าอาวุธเนี่ยก็ยังแพ้พระจันทร์ขาวอยู่นะ น้ำหนักเมื่อเช้าเนี่ยฝ่ายแดงมา117เท่าพิกัดนะครับส่วนเจ้าเทวฤทธิ์โอ้โหน่าเป็นห่วงมากครับเกือบ3ปอนด์เมื่อเช้า 119.7 ครับ ลด2ปอนด์กับไป .7 ก็ถือว่าลดเยอะครับดูว่าวันนี้จะต้านเข่าเจ้าพระจันทร์ขาวอยู่หรือเปล่าพระจันทร์ขาววันนี้ก็น่าจะเก็บกดอ่ะเดินให้สุดวันนี้จับในตีตัวเดียวครับ เรทเปิดพระจันทร์ขาว 5-4 ก็ต้องต่อแหละครับผู้ชกลดเยอะด้วยไม่น่าจะต้านอยู่วันนี้ ออกไปที่พระจันทร์ขาวเอ็นนี่มวยไทยครับแก้มือล้างตาได้ คู่ที่3รองคู่เอกครับรักชุมพรท่าแซยาสัตว์พบกับเจ้า เพชรแสนคมสอสมหมาย119ต่อ120คู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งครับ ก็วันนี้ก็แก้มือล้างตากันอีกรักชุมพรท่าแซยาสัตว์จากตาเล็กเงาะบางกะปิ มวยจากชุมพรซ้อมท่าแซยาสัตว์ครับ28ปีครับ163เซนติเมตรเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางดักเตะดักแทงหมัดศอกอันตราย แพ้เพชรจักรจันทร์จอห้าพยัคฆ์ที่อ้อมน้อยชนะเจ้าอินทรีเกียรติเจริญใจที่พัทลุงชนะเพชรเจ้าพระยาศิษย์กำนันหนึ่งที่อ้อมน้อย9พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกเพชรแสนคมสอสมหมายแจ็คกี้ยิมตัวเดียวกันครับมวยจากบึงกาฬซ้อมที่สกลนครที่ค่ายแจ็คกี้ยิมนะครับ25ปี170เซนติเมตรมวยขวาประเภทมีทุกลูกนอกได้ในดีอยู่ที่ บรรยากาศอยู่ที่ตั๋วอยู่ที่เสืออย่างเดียวคือสู้จริงร้ายมาก ก็แฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันเป็นอย่างดีอ่ะ ชนะเพชรน้ำคำพันดักรัตนบุรีที่ท่าน้ำนนท์แพ้ซันเดย์บูมเด็กเซียนที่ราชดำเนินชนะซันเดย์บูมเด็กเซียนที่วันลุมพินี25ตุลาคมที่ผ่านมาคือคู่นี้เนี่ย เคยเจอกันมา1ครั้งเป็นทางด้านรักชุมพรเคยชนะคะแนนมาที่ เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่แหละครับ วันนั้นเนี่ยน่าจะต่อยกันเท่าพิกัดไม่น่าจะได้ต่อน้ำหนักกันนะ วันนี้ต่อน้ำหนักกัน1ปอนด์ รักชุมพรเนี่ยเป็นมวยฝีมือซ้ายดีแต่ว่าจะติดทรงถอยเยอะไปหน่อยถ้าเดินทำเดินเตะเดินต่อยเดินสาดแข้งเนี่ยจะดีมากรักชุมพรตัวนี้แต่ว่าส่วนมากเนี่ยเวลาแพ้เนี่ยจะพลิกแพ้เพราะว่าถอยเยอะ ส่วนเจ้าเพชรแสนคมวันไหนบรรยากาศดีราคาสู้โอ้โห ประเภทพระเอกเลยก็ว่าได้ครับระดับ เขาเรียกว่าถ้าได้ฉายถ้าบรรยากาศดีราคาสู้เนี่ย โอ้ผมมองว่าเป็นมวยที่อาวุธน่ากลัวมากๆแต่ถ้าวันไหนราคาไม่ดีบรรยากาศไม่สู้เนี่ยก็ตัวใครตัวมันแฟนมวยก็น่าจะรู้กันเป็นอย่างดี คู่นี้ ฝ่ายแดงเนี่ยมา120ลด1ปอนด์ครับเพชรแสนคมมา120เท่าพิกัด ได้น้ำหนัก1ปอนด์นะครับเลทเปิดรักชุมพรเป็นต่อในราคา 5-4 มวยคู่นี้เนี่ยถ้าพูดถึงตีนนอกเนี่ย รักชุมพรดีกว่า ซ้ายจัดจ้านครับคือตีนนอกเนี่ยซ้ายชุมพรเนี่ยจะเป็นมวยกว่าเตะดีกว่าแต่วงในรักชุมพรตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะเป็นมวยที่หนีเยอะวงในก็ชอบลงล่างลงล่างรัดล่างตลอดคือต่อยกันมาวันนั้นเนี่ยผมจำได้เลยเพราะว่าผมอยู่ที่เพชรแสนคมคือมวยเนี่ยกระตุ้นยังไงก็ไม่เดินจับไม่เดินตีวงในเนี่ยได้เปรียบชัดเจนแต่ไม่จับตีผมก็ยังงงเหมือนกันจับในขึ้นคอได้เปรียบตลอดแต่ไม่ตี มวยในรักชุมพรหนีเยอะด้วยต่อยรอแพ้อีกบทยก5ราคาเสมอไหนเสมอกันเลยนะแต่ว่าวันนั้นรักชุมพรในทรงมวยเขาดีกว่า บรรยากาศก็ดีราคาก็สู้หน้าเสือก็ดีกรรมการก็ชูให้ไปวันนั้นถามว่าเบียดไหมก็เบียดแต่ถ้าในมุมมองผมเพชรแสนคมถ้ายก4เดินจับปั้มตีวงในยังไงก็กิน วันนี้เนี่ยผมมองไปที่เจ้าเพชรแสนคมนะวันนี้ได้น้ำหนัก1ปอนด์นอกในอึดอัดหน่อยครับแต่ว่าวงในวันนี้ขอให้เดินอย่างเดียวถ้าเดินเมื่อไหร่เนี่ยน่าเล่นมากๆวันนี้ ออกไปที่เพชรแสนคมครับเลทเป็นรอง 5-4 เนี่ยน่ารองครับ ส่วนคู่ที่4ครับปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยพบกับเจ้าวายุชอเกตวีนาครับคู่นี้113ปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยครับ หรือว่าไฟเตอร์มวยไทยสมัยก่อนก็อยู่ในศึกในสายของเพชรยินดีนะครับตัวนี้มวยจากพังงาซ้อมอีเกิลมวยไทยที่ภูเก็ต21ปีครับ165เซนติเมตรครับ มวยขวาพื้นเพเป็นมวยเข่าประเภททะลุดุดันครับแข็งแกร่งแข็งแรงครับเก๋าเกมครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเนี่ยดีมากนะครับมีช่วงหนึ่งก็หายไปนานกลับมาก็ฟอร์มสดนะ มีชนะน็อกยก2นำไทยน้อยเพชรหนองกี่ที่ภูเก็ต ชนะสัตตาจิตอาสาบางแก้วที่พัทลุงครับล่าสุดก็มาโชว์ฟอร์มที่อ้อมน้อยนี่เลยครับ ชนะคะแนนเจ้าวัดซอฟ อินมาเลเซียที่อ้อมน้อยครับวันนั้นมาแทนทั้งคู่นะ9พฤศจิกายนที่ผ่านมา คู่ชกเจ้าวายุชอเกตวีนาจากพัทลุงครับซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬากรุงเทพแถวดินแดงนะครับ20 ปีครับ169เซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยขวาประเภทมวยเตะต่อยบูดุดันครับลำหักลำโค่นดีอาวุธหนักอาวุธแรงครับได้ลุ้นตลอดปอดใหญ่ปลายแรงอ่ะ แพ้รถถังน้อยเสือบาส99ที่รังสิตวันนั้นก็พลิกครับ แล้วก็มาแพ้พลังทรัพย์ลานาวอเตอร์ไซค์ที่พัทลุงชนะยก5สมิงเหล็กลูกควานมิตรที่ราชดำเนิน20 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ฝ่ายแดงเนี่ยมา 114.2 ครับเมื่อเช้าลดปอนด์กับอีกจุด2ลดไปลดมาเหลือ100ขาดประมาณ 0.1 0.2 ครับส่วนคู่ชก เจ้าวายุเนี่ยมาประมาณ 112.8 น้ำหนักขาดนิดหน่อย เรทราคาอยู่ที่เพชรธันวาอีเกิลมวยไทยเป็นต่อในราคา 19 คู่นี้รูปร่างช่วงชกอยู่ที่เจ้าวายุนะครับถึงแม้จะเป็นรูปภาพที่ผมขึ้นให้เนี่ยอาจจะเป็นภาพ เขาเรียกว่าอะไรเป็นภาพตัดต่อก็ตามแต่ว่าตามข้อมูลเนี่ยรูปร่างช่วงชกเจ้าวายุจะดูได้ใหญ่ได้สูงได้ลอยกว่านะ ก็ต่างกันประมาณ 3-4 เซนน่ะ คู่นี้เนี่ย เรทเปิดเพชรธันวา 19.54 เนี่ยราคานี้น่าลงทุนรองไว้ที่เจ้าวายุชอเกตวีนาก่อน เป็นมวยขวามวยเตะต่อยหมัดเนี่ยออกแม่นออกคมสเต็ปหมัดเนี่ยยังกับมวยสากลเลยนะตัวเนี้ย คือตามข้อมูลเนี่ยเหมือนว่าเคยเขาต่อยมวยสมัครเล่นมาก่อนด้วยนะสเต็ปการออกอาวุธเนี่ยจะเป็นชุดฉายเป็นชุดต้นๆเนี่ยหมัดลุ้นก่อนได้ครับเพชรธันวาเนี่ยเป็นมวยเข่าต้องรอท้ายๆเข่าแข็งแรงจริงแต่ว่าต้องรอท้ายๆครับวันนี้มีสิทธิ์โดนหมัดล่วงหล่นก่อนได้ครับกดไม่ลงยังไงก็มีราคาขยับขยายเพราะว่าต้นๆในเจ้าวายุเขาอาวุธหนักกว่า มีหมัดนี่แหละครับวันนี้ผมซื้อหมัดเจ้าวายุนะครับวันนี้ชอบไปที่เจ้าวายุชอเกตวีนาครับจะชนะเพชรธันวาอีเกิลมวยไทย ชอบตามเห็นต่างส่วนได้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาสรุปว่านักมวยชอบ3ดาวแล้วก็5ดาวประจำรายการให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้ประกอบการตัดสินใจของท่านครับ3ดาวประจำรายการวันนี้ครับส่วนตัวผมชอบไปที่ เพชรแสนคมสอสมหมายครับหรือว่าแจ็คกี้ยิมครับจะแก้มือล้างตาเอาชนะรักชุมพรท่าแซยาสัตว์ได้ต่อยกันมาครั้งล่าสุดเบียดมากๆวันนั้นเนี่ย ถามว่าแพ้เหลี่ยมแพ้ทรงแพ้เพราะไม่เดินวันนั้นถ้าเดินยังไงก็ชนะยังไงก็กิน มวยเนี่ยรักชุมพรเนี่ยเขาต่อยรอแพ้อยู่แล้วต่อยเนี่ยถอยทุกยกหนีทุกยก1 2 3 4ยันยก5ไม่เดินเลยอะมวยเนี่ยต่อยรอแพ้บรรยากาศราคาก็รอเสียงเชียร์ก็กระตุ้นให้เดินไม่ยอมเดินจับปั้มตีวงในรักชุมพรลงล่างตลอด วันนี้เนี่ย เพชรแสนคมวันนี้ถ้าเดินขวางเดินค้ำวงในยังไงก็ดีกว่า วันนี้อย่ามามัวยืนเต้นยืนคุยครับมีโอกาสเข้าล่องแข้งสูงวันนี้ถ้าเดินเมื่อไหร่เนี่ยกินผมชอบที่เพชรแสนคมครับเป็นมวยรอง3ดาวประจำรายการ5ดาววันนี้ไปที่มวยเคยแพ้มาครับพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทย มวยเนี่ยต่อยกันมาครั้งล่าสุดผมก็ยังงงอยู่เลยว่าแพ้ลูกไหนวันนั้นเนี่ยเดินจับปั้มตีวงในก็ตีตัวเดียวอะ วงในเนี่ยตีตัวเดียวเดินเยอะด้วยเทวฤทธิ์ได้แค่ทรงครับแล้วก็ลูกล้มอย่างเดียววันนี้ลดเยอะด้วยวันนี้น่าเล่นมากๆครับพระจันทร์ขาวเรท 5-4 เนี่ยต้องต่อ สรุปมวยรักมวยชอบ 4 คู่ในรายการคู่แรกชอบไปที่เจ้าแสนเชิงสิทธิ์อบาโมต้นๆเห็นตัวก่อนครับ คู่ 2 ชอบไปที่ประจันขาวเอนนี่มวยไทย คู่ 3 ชอบไปที่เจ้าเพชรแสนคมสอสมหมาย คู่ 4 ชอบไปที่เจ้าวายุชอเกียรติวีนาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้สมาชิก FC ทุกท่านเฮงๆรวยๆ จากลากับคนเป็นเท่านี้ขอบพระคุณครับ